อ่าวันนี้เจ้าตัวเล็กๆหัวเหลืองๆมาเล่นน้ำหน้าบ้านผมเลยนะครับ มันเป็นถนนคอนกรีตครับเมื่อคืนฝนตกหนัก ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วมันร้อนนะครับผม หลังแถวหลังบ้านผมนี่แหละนะครับที่มาเล่นนะครับ ส่วนอันนี้ท่านผู้ชมซ่อมรังนะครับ ก็คือว่ามีลูกน้อยอยู่ข้างในรังนะครับ ตัวเมียก็หาอาหารมาป้อนนะครับผมตัวผู้ก็ เนี่ยนะครับหาหญ้า ใบพงนะครับผมมาสานให้แน่นนะครับรังนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับมีหลายท่านถามผมว่า มันทำเมื่อไหร่จะเสร็จมันทำจนลูกมัน <laughs> บินอะนะครับ มันถึงจะเลิกซ่อมเลิกเลิกทำนะครับผมแล้วรังที่มันทิ้งร้างเนี่ยมันก็จะดำขาดวิ่นไปนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับที่ท่านถามบอกว่า รังนกกระจาบที่ที่เขามาขายอะนะครับมันยังสวยงามอยู่เลยยังสดๆอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งนะครับอาจจะเป็นลมพัดลงมานะครับแต่ส่วนน้อย สองนะครับผม <laughs> สอยสด สอยสดก็หมายความว่ามีลูกมีไข่นะครับ แล้วก็สามรังที่ทิ้งร้าง หรือว่ารังที่ทำทิ้งแล้วตัวเมียไม่ถูกใจก็ไม่ไม่ทำต่อแต่แต่จะไม่สำเร็จนะครับรังคือแบบ จะเป็นเป็นโพรงสองอันนะนะครับ ส่วนถ้ารังจะยาวอย่างเงี้ยนะครับมีลูกมีไข่แน่นอนนะครับผม นอกจากมันทิ้งรังร้างมันก็จะดำไปเดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายให้ดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปสวัสดีครับ